เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าจะเป็นยังไง ถ้ามีหนังสือแค่เล่มเดียว ที่สามารถวางกรอบความคิด และโลกทัศน์ของคนทั้งชาติได้ แถมยังส่งอิทธิพลยาวนานมาเป็นร้อยๆปี ในการนำเสนอครั้งนี้ เราจะมาไขความลับของหนังสือเล่มสำคัญเล่มนั้นกันครับ ใช่ครับคำถามมันก็คือว่า แล้วหนังสือเล่มเดียวเนี่ย มันจะไปกำหนดความเป็นจริงของคนทั้งชาติได้ยังไง ตั้ง 700 ปี นี่คือปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกันครับ
หนังสือเล่มนั้นก็คือไตรภูมิพระร่วงครับ ซึ่งเชื่อกันว่าพญาลิไทกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยส่งพระราชนิพนธ์ขึ้นเมื่อประมาณปีพศ 1888 และนี่ไม่ใช่แค่วรรณกรรมธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับเป็นวิทยานิพนธ์ทางพุทธศาสนาฉบับแรกของไทยเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นการรวบรวมความรู้จากคัมภีร์ต่างๆ มากกว่า 30 เล่ม มาสังเคราะห์ใหม่จนกลายเป็นแผนที่จักรวาลฉบับสมบูรณ์เพียงหนึ่งเดียวครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยในส่วนแรก วิทยานิพนธ์จักรวาลฉบับราชัน คือต้องบอกว่าเบื้องหลังการรจนาผลงานชิ้นเอกนี้เนี่ยมีเป้าหมายอยู่ 2 อย่างที่น่าสนใจมากๆครับ อย่างแรกคือเป้าหมายส่วนพระองค์เลย คือเพื่อเทศนาสอนพระมารดาของท่านเอง และเป้าหมายที่ 2 ซึ่งยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือ เพื่อใช้เป็นเหมือนคู่มือศีลธรรมให้กับประชากรในอาณาจักรสุโขทัยทั้งหมดนั่นเองครับ สิ่งที่ไตรภูมิพระร่วงนำเสนอเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่หลักปรัชญานะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าภูมิศาสตร์เชิงศีลธรรม พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตฉบับสมบูรณ์ที่บอกเราว่าทุกๆ การกระทำของเราไม่ว่าจะดีหรือชั่ว มันมีผลลัพธ์และมีจุดหมายปลายทางที่ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนเสมอครับ
และพอมีแผนที่แล้ว มันก็นำเราไปสู่ปัญหาใหญ่ที่สุดครับ ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาดูกันว่าทำไมไตรภูมิพระร่วงถึงมองว่าจักรวาลทั้งหมดที่เราอาศัยอยู่เนี่ยแหละ คือเรือนจำดีๆ นี่เอง เรือนจำที่เรียกว่า เรือนจำแห่ง 31 ภพภูมิ
โครงสร้างของเรือนจำจักรวาลที่ว่าเนี่ยนะครับ เขาแบ่งออกเป็น 3 โลกหรือ 3 ภูมิใหญ่ ๆ ซึ่งข้างในนั้นมีภพย่อยๆ ซ่อนอยู่อีกถึง 31 ภพภูมิด้วยกัน ก็จะมีตั้งแต่กามภูมิ คือภพของพวกเราที่ยังมีความอยาก มีความต้องการทางประสาทสัมผัส รูปภูมิ เป็นภพของพรหมที่มีรูปร่าง แต่ไม่มีกิเลสทางกามแล้ว และสูงสุดคืออรูปภูมิ เป็นภพของพรหมที่ไม่มีรูปกาย เหลือแต่จิตล้วนๆเลยครับ
ทีนี้พอเราซูมเข้าไปดูในรายละเอียดของ 31 ภูมินี้นะครับ โอ้โห จะเห็นเลยว่ามันมีตั้งแต่ภพภูมิที่น่ากลัวสุดๆ อย่างอบายภูมิ 4 แดนแห่งความทุกข์ทรมาน ไปจนถึงภพภูมิที่ดีมากๆ อย่างสุคติภูมิ 7 ซึ่งก็รวมโลกมนุษย์ของเรากับสวรรค์อีก 6 ชั้น แล้วก็ยังมีพรหมโลกอีกตั้ง 20 ชั้น แต่ไม่ว่าจะดีเลิศแค่ไหน ทั้งหมดนี้ก็ยังคงติดอยู่ในเรือนจำแห่งการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดีครับ ยังไม่ใช่ทางออกสุดท้าย
แล้วทำไมถึงบอกว่าเป็นเรือนจำล่ะครับ ก็เพราะว่าหัวใจสำคัญที่ไตรภูมิพระร่วงพยายามจะบอกเราก็คือ ไม่ว่าคุณจะเกิดในภพภูมิไหนใน 31 ภูมิ ทั้งหมดล้วนอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน คือกฎแห่งความไม่เที่ยง ต้องเจอกับการเกิด แก่ เจ็บ ตายวนเวียนไปแบบนี้ไม่รู้จบ ตราบใดที่ยังทำลายกิเลสที่เป็นต้นตอของกรรมได้ไม่ได้ แม้แต่การเป็นพรหมบนสวรรค์ชั้นสูงสุดก็เป็นแค่เรื่องชั่วคราวเท่านั้น นี่แหละครับ คือปัญหาของการมีชีวิตอยู่ เมื่อมีปัญหาใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องมีทางออกครับ และในส่วนที่ 3 นี้เองที่ไตรภูมิพระร่วง ได้เสนอทางออกสุดท้าย เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ นิพพาน การหลบหนีครั้งสุดท้าย เพื่อออกจากเรือนจำแห่งจักรวาลนี้ไปตลอดกาล
ไตรภูมิพระร่วงให้คำนิยามสภาวะนี้ไว้ โอ้โห เป็นคำที่ทรงพลังมากๆครับ นั่นก็คือคำว่าบรมสุข ซึ่งมันหมายถึงความสุขที่แบบสูงสุด สมบูรณ์แบบ เกินกว่าที่ความสุขใดๆในโลกนี้จะเอามาเปรียบเทียบได้เลย
และไอ้เจ้าบรมสุขเนี่ยมันต่างจากความสุขบนสวรรค์ที่เราเคยได้ยินกันมายังไง จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือความสุขบนสวรรค์เนี่ยมันเป็นของชั่วคราวมีวันหมดอายุ แล้วก็ยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ดี แต่บรมสุขของพระนิพพานเนี่ยนะครับ มันคือความสุขที่ถาวร สมบูรณ์ เป็นการจบสิ้นของความทุกข์ทั้งหมดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เขามีคำเปรียบเทียบที่แบบเห็นภาพชัดสุดๆไปเลยครับ โดยบอกว่า ความสุขในสวรรค์เมื่อเทียบกับสุขในพระนิพพานแล้ว ก็เหมือนกับแสงของหิ่งห้อย เมื่อเทียบกับแสงของพระจันทร์ โอ้โห คือมันเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับ คนละสเกลกันโดยสิ้นเชิง และนี่แหละครับ คือความอัจฉริยะของไตรภูมิพระร่วงในส่วนที่ 4 เราจะมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้ สร้างพิมพ์เขียวฉบับสุโขทัยที่ไม่เหมือนใครขึ้นมาได้ยังไง เพื่อทำให้เรื่องนามธรรมอย่างการไปนิพพาน กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ มีขั้นมีตอนที่ชัดเจนสำหรับคนทั่วไป
นักวิชาการเขาเรียกกระบวนการนี้ว่าการทำให้เป็นสุโขทัยครับ พูดง่ายๆก็คือพญาลิไทท่านไม่ได้แค่ลอกตำรามาเฉยๆ แต่ท่านเอาหลักธรรมที่เป็นสากล มาปรับประยุกต์ใหม่ ใส่ความคิดสร้างสรรค์แบบฉบับของสุโขทัยเข้าไป เพื่อให้คนในยุคนั้นเข้าใจคอนเซปต์ที่มันซับซ้อนได้ง่ายขึ้น นวัตกรรมแรกที่แบบว้าวมากก็คือ การอธิบายการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าว่าเป็นกระบวนการ 3 ขั้นตอนครับ คือกิเลสนิพพาน ตอนที่ตรัสรู้ดับกิเลสหมดจด ขันธนิพพานตอนที่ร่างกายแตกดับ และสุดท้ายคือธาตุนิพพาน เป็นเหตุการณ์ในอนาคตที่พระธาตุจะมารวมตัวกันแล้วหายไป ที่พีคไปกว่านั้นคือ ในไตรภูมิมีการระบุวันเวลาตำแหน่งดาวฤกษ์ตามหลักโหราศาสตร์ของแต่ละขั้นตอนไว้เป๊ะๆเลยครับ คือเป็นการเชื่อมโยงเหตุการณ์ศักดิ์สิทธิ์เข้ากับปฏิทินและจักรวาลที่ผู้คนคุ้นเคยนั่นเอง
แล้วก็นวัตกรรมที่2นะครับ อันนี้คือฉลาดมากจริง ๆ นั่นก็คือเลขคณิตแห่งกิเลสครับ คือไตรภูมิพระร่วงเนี่ยกำหนดเลยว่ากิเลสของมนุษย์มีทั้งหมด 1,500 อย่าง แล้วก็บอกด้วยว่าในแต่ละขั้นของการบรรลุธรรม เช่นเป็นพระโสดาบันจะทำลายกิเลสไปได้ 300 อย่าง พอเป็นพระสกทาคามีก็ทำลายเพิ่มอีก 450 ไปเรื่อยๆ จนถึงพระอรหันต์ที่ทำลาย 750 อย่างสุดท้ายได้หมดเกลี้ยงพอดี
มันคือการเปลี่ยนการเดินทางทางจิตวิญญาณที่ดูเป็นนามธรรม ให้กลายเป็นการเดินทางที่วัดผลได้ มีเป้าหมายที่ชัดเจน เหมือนการเล่นเกมแล้วผ่านด่านเป็นทีละด่านเลยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันทิ้งมรดกอะไรไว้ให้ประเทศไทยในยุคปัจจุบันบ้าง คำตอบคือ เยอะมากครับ วิสัยทัศน์จากหนังสือโบราณเล่มนี้ยังคงอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้
คือเสียงสะท้อนจาก 700 ปีก่อนเนี่ยมันยังดังอยู่ในสังคมไทยทุกวันนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองที่สร้างอุดมคติเรื่องธรรมราชา หรือกษัตริย์ผู้ทรงธรรม เรื่องศิลปะที่เราเห็นภาพสวรรค์นรกตามฝาผนังวัด นั่นก็มาจากไตรภูมิเป็นหลักเลยครับ สถาปัตยกรรมอย่างพระเจดีย์ต่างๆ ก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางจักรวาล หรือแม้แต่ในพระราชพิธีสำคัญๆอย่างพระเมรุมาตรก็มีรากฐานมาจากโลกทัศน์ในไตรภูมิเช่นกันครับ
ถ้าจะให้สรุปแบบเห็นภาพนะครับ ไตรภูมิพระร่วงก็ทำหน้าที่เหมือนกับทฤษฎีสนามรวมของสังคมไทยในยุคนั้นเลย คือมันสามารถเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายการหลุดพ้นของแต่ละคน หลักศีลธรรมของสังคม ไปจนถึงอุดมการณ์ทางการเมือง ทั้งหมดถูกร้อยเรียงเป็นระบบเดียวกันที่สอดคล้องและทรงพลังมากๆ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยก็ทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า แล้วในโลกปัจจุบันของเราล่ะ มีแผนที่ความคิดโบราณฉบับไหน ที่ยังคงชี้นำทางพวกเราอยู่ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้